สวัสดีเจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์กวางมาแอ่วกาดเจ้า กาดที่กวางอยู่นี้คือกาดตองตึง เป็นโอกาสดีเลยวันนี้เป็นวันเปิดกาดวันแรกเจ้า ก็เลยตั้งใจจะมาแอ่วว่ากาดนี้จะมีอะหยังขายพ่องเจ้า โจะโละเข้ามานี่ก็จะมีร้านกาแฟในรถตู้ รถแวน ปุ่งมาหาร้านกาแฟก่อนเลยเจ้า อันนี้บาริสต้าไปกำลังชงกัน ตะไดเจ้า กวางก็อยู่ในบริเวณของกาดนัดตองตึงนี้แล้วนะเจ้า กาดนัดตองตึงเนี่ย อ่า จุดพิกัดอยู่ที่ถ้าเรามาจากแยกลมโชคนะเจ้า ก็จะเป็นถนนจากแยกลมโชคจะมาหาแยกหนองจอมหรือว่าแยกลิขิตชีวันเจ้า จะอยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้านริมน้ำเจ้า สังเกตได้ก็จะเห็นเป็นแบบเป็นจ้องแล้วก็ที่มาของชื่อกาดตองตึงก็น่าจะมาจากตรงหลังคานะเจ้า ก็จะมาทำมาจากใบตองตึงเอามาทำเป็นหลังคา แล้วก็เป็นซุ้มฮื้อฮื้อขายครัวฮื้อเป็นตลาดกันนี่เองเจ้า โดยสินค้าหลักๆที่หันนี่ก็จะเป็นสินค้าประมาณแบบงานคราฟต์งานแฮนด์เมด แล้วก็จะเป็นหมู่ต้นไม้เป็นของของแบบของปลอดสารพิษของอินทรีย์ออร์แกนิกเจ้า อันนี้ก็เป็นงานแฮนด์เมด เป็นของทำมือเป็นออมสิน เป็นตังบนนี่เป็นโกม โกมประดับ ลูกละแปดสิบบาท กู้ละร้อยห้าสิบบาท ขอบคุณค่ะ อันนี้อ๋อ อันนี้คือแจกฟรีเลยกะเจ้า จ้าขอบคุณค่ะ นี่กวางเข้ามา กวางเข้ามาเปิ้นก็เอากระเป๋ามาแจกให้เลย เป็นกระเป๋าแบบแฮนด์เมดเจ้า เป็นกระเป๋าน้อยๆ เปิ้นว่าเปิ้นสะพายได้ แกพอก่อน ก็จะมีโลโก้ โลโก้ของกาดนัดติดอยู่ที่กระเป๋า นี่
คนดีเมื่อเช้าอาหารเยอะเลยค่ะ โอ้แขกเยอะ
นี่
แต่ละร้านจะเลยขายหมด
นะ อันนี้เป็นตุง ตุงปีใหม่เมือง ที่เปิดเอาไปปักเจดีย์ทรายในเทศกาลปีใหม่เมืองบ้านเฮา นี่ก็เป็นตุง ตุงที่ว่าเอาร่วมเทศกาลปีใหม่เมืองบ้านเฮาเจ้า อันนี้เป็นผ้าเมือง ผ้าฝ้าย ปักมือ ปักลาย เป็นงานแบบล้านนาล้านนา อันนี้เป็นหมู่แคคตัส ไม้ประดับเจ้า เป็น เป็นงานคราฟต์ เป็นพวงกุญแจ เป็นกล่อง เป็นป้าย นี่เป็นรถถีบ รถถีบ
ใช่ร้านกาแฟ
<laughs> รถถีบ รถถีบบรรจุของ ข้างในนี่ก็จะเป็น สมนึกโกปีปีปี้
โกปี
โกปี เป็นขายชาเย็นแล้วสิถ้าจะขายหมดแล้วนี่แม่เนาะ น่าจะขายหมดแล้วเพราะว่า
คนที่ใส่ชุดเหมือนชุดลูกเสือนี่คือแหละเขาจะไป
เหรอ
ใช่
อันนี้เปิ้นน่าจะขายหมดแล้วเจ้ามาขวายไปหน่อย กาดเนี่ยเปิดตั้งแต่แปดโมงเจ้าถึงสี่โมงแลงเลยเจ้า อันนี้เตี่ยงป๋าย ก็มีบางร้านที่เปิ้นเก็บครัวไปกันหมดละ เสียดายเนาะ แต่นึกว่าเปิ้นเอามาโชว์ นี่ โซนตังในนี่ก็จะเป็นโซนของกินเจ้า อันนี้เก็บต้องเพื่อที่จะมากินของลำๆในการนี่โดยเฉพาะเลยเจ้า มีหลายร้านที่แบบ เก็บไปละ มีหลายร้านที่ขายหมดไปเหมือนกัน อะไรจะเป็นข้าวหมากน้ำผึ้งมะนาว ครัวซอง ครัวซองแฮมชีส ข้าวแตน เป็นครัวซองโฮมเมด มีหลากหลายเมนูเจ้า นี่เป็นแซนด์วิช แซนด์วิชโบราณ มีหลายร้านที่เก็บไปแล้วเลย เตรียมมาพอนี้ก่อนเนาะ เป็นขนมจีบ ข้าวเม่าหมี่ ข้าวห่อใบบัว ข้างๆนี่ก็จะเป็นโต๊ะ โต๊ะกินข้าว คือมานั่งกินกันข้างๆนี่เลยเจ้า เริ่มหมดละ มีส้มตำ อันนี้จะเป็น สินค้าแบรนด์นางงาม จะเป็นของมาขายของฝาก อันนี้เป็นของสุภาฟาร์มผึ้ง อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก ป๋า ต่างๆ มะม่วงเบา มะม่วงแช่อิ่ม รวมไปถึงงานแฮนด์เมดต่างๆ เนี่ยเจ้ากาดต๋องตึง อันนี้ก็คือหลังคาที่ทำมาจากใบต๋องตึงนั่นเองเจ้า คนเมืองจะฮ้องใบต๋องตึง ถ้าเป็นชื่อสามัญจะเป็นต้นพวงเจ้า แต่คนเมืองก็จะนิยมเอามา เอามาทำเป็นแพแล้วก็ใจมาเป็นหลังคา หลังคาศาลา หลังคากระท่อมต่างๆ จะหมดละ นาไร่ไกลดอย
มีเจ้าของหมดเรียบร้อย ข้างในข้างในเป็นร้านขายร้านสละคือสินค้าก็คือคนจะเอามาให้ แล้วก็ขายแล้วแต่คุณจะให้ว่าจะให้เท่าไหร่รายได้จะเอาไปทำงานจิตอาสาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
สละหมายถึงเสียสละ
ค่ะ ใช่ ลองเชิญดูได้นะคะ
อ๋อ อ๋อ ประมาณว่าเอาของมาฮื้อนี่แล้วก็ขาย
ใช่ใครใครอยากมีอะไรเอามาพอขายได้แบบ
แล้วก็เอาไปเอาใช้
ไม่ได้กำหนดก็คือ อ่ากี่บาทให้มาแล้วเงินตรงเนี้ยก็จะเอาไปจิตอาสา
ไปร่วมในกิจกรรมจิตอาสาต่อไป
งานจิตอาสาของครูเบล ใช่ เพราะเรามีทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
จิตอาสาค่ะ
อ๋อเจ้า แล้วก็อันนี้คือจะเปิดเฉพาะวันที่มีกาดนี่กะเจ้า
เปิดทุกวันค่ะ อันเนี้ยค่ะ
อ๋อคือตรง ตรง
ตรงนี้เปิดทุกวัน
เนี่ยจะเปิดทุกวัน แต่กาดนี้จะมีเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
ใช่แต่ว่าอันนี้เปิดวันแรกวันที่สาม
เจ้า วันนี้เริ่มมาแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะ เชิญไปถ่ายดูได้เลยนะคะ นี่ก็ใช่นะคะ เลือกซื้อกัน
อ๋ออันนี้ก็แม่นเนาะ อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนกับว่าเปิ้นจะรวมของคนที่อยากช่วยใน ในการในกิจกรรมจิตอาสาเนี่ยสามารถเอาของเนี่ยมาให้กับร้านนี้ได้แล้วร้านก็จะขายของแล้วก็เอารายได้จากการขายของเนี่ยเอาไปทำกิจกรรมเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นต่อไปนั่นเองเจ้า แม่นหมดเลย เดี๋ยวเรามาลองพอกันดีกว่ามีอะหยัง มีเสื้อผ้า เสื้อผ้ามีสอง เดี๋ยวพอตังไหน สินค้ามือสองในร้านนี้ได้มาจากการบริจาคของเพื่อนๆ ถ้าขายในราคาตามใจผู้ซื้อ คือแบบทุกอย่างเนี่ย คือ คือขายในราคาตามใจผู้ซื้อ คนซื้ออยากฮื้อตาใดก็แบบ สามารถจ่ายตามนั้นได้เลยเจ้า เพื่อนำเงินไปฮอมร่วมกิจกรรมอาสาดูแลสิ่งแวดล้อมต่อไป มีหนังสือ มีงานเซรามิก ผ้าฮองแก้วน่าฮักดี ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสอง อุ้ยกระเป๋านี่งามเนาะ กระเป๋านี่สวยเนาะ สวยไหม เอาอันนี้ เดี๋ยวกวางจะเอาอันนี้ แบบมันน่าฮักดีอ่ะ มันสามารถแบบสะพายตั้งข้างได้ นี่เจ้า
ค่ะเรียกชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
กวางก็ร่วมอุดหนุนกระเป๋าสานมาหนึ่งใบนะเจ้าก็ถือว่าเป็นแบบกิจกรรมดีๆที่แบบเหมือนทำด้วยใจจริงๆเลยอะคือคนที่อยากจะบริจาคของมาขายก็สามารถมาบริจาคที่นี่ได้แล้วก็คนที่อยากซื้อเพื่อที่จะเอาตังค์ไปร่วมกิจกรรมจิตอาสาต่อไปเนี่ยก็สามารถมาเตียวมาผ่อมาเลือกดูสินค้าที่ถูกใจในนี้ได้เจ้าและนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของกาดตองตึงเจ้าก็จะอยู่เอ่อก็จะจัด ในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงแลงเลยเจ้าถ้าใครได้มาแอ่วได้กายมาก็สามารถแวะมาผ่อมาแอ่วได้เจ้าแล้ววันนี้ก็กวางปาแอ่วก็ขอลาไปก่อนเจ้าแล้วปะกันใหม่เจ้า ปีใหม่เมือง
จ้าเลือกได้เลยค่ะ
อันนี้เจ้าตะไดเจ้า
ห้าบาทเจ้า
สาวห้าบาท เอาตุงไปปักกล่องเจดีย์ทรายเจ้าจะปีใหม่เมืองละติดหน้าละ เตรียมไว้จับพอดีเจ้าเข้ากับเทศกาล ก็แขวนประดับตกแต่งอะเนาะ ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาท โกมนี่ก็น่าฮักเนี่ย